บ้านโนนเก่าใหญ่ บ้านลาดใต้ บ้านลาดวังม่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะขี่เข้าไปซอยนี้นะครับ อันนี้ผมมาจากทางหนองบัวแดงนะครับ จะมีป้ายบอกอยู่ก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเนาะครับ นี่ครับ นี่คือบ้านโนนเก่าใหญ่ บ้านลาดใต้ แล้วก็บ้านลาดวังม่วงเนาะครับ จะอยู่ติดกันเลยนะครับสำหรับสามหมู่บ้านนี้ แล้วก็โรงเรียนบ้านลาดใต้ก็อยู่ทางขวามือเฮานี่เด้อครับเนี่ยทางขวามือเฮา อันนี้คือเส้นออกไปบ้านนากันหักได้นะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับถนนเส้นนี้เนาะ ที่จะไปบ้านนากันหักเนี่ยครับโรงเรียนจะอยู่ทางขวามือเฮาเนี่ยครับ แล้วก็วัดโนนเก่าใหญ่ก็จะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ป้ายขาวๆเนี่ยพี่น้อง นี่คือวัดโนนเก่าใหญ่นะครับ ตำบลหนองบัวแดง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมินะครับ นี่คือบรรยากาศบ้านโนนเก่าใหญ่นะครับครับ ผมอาจจะไม่ได้ขี่เข้าไปทุกตอกทุกซอยนะครับก็ขอโทษขออภัยเด้อครับสำหรับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ หรือว่า เอฟ ซี หนองบัวแดงเนาะก็ขอโทษขออภัย เพราะว่าเวลามันบ่ค่อยมีหลายปานใดครับก็พอขี่จากจากบ้านก็พอเนาะครับ นี่คือสี่แยกบ้านยายนางน้อยนะครับ นี่เป็นร้านค้าทางขวามือเฮานี่ครับสี่แยกร้านค้าบ้านยายนางน้อย อันนี้น่าจะเข้าเขตบ้านลาดใต้แล้วนะครับเนี่ยเพราะถึงแยกมาแล้ว นี่จะท้ายให้สุดซอยบ้านลาดวังม่วงไปเลยนะครับ นี่คือบ้านลาดวังม่วง เพราะว่าเราหลวงไปท้ายบ้านพุ่นก็สิออกไปบ้านกุดชุมแสงนะครับ ไปสอดบ้านกุดชุมแสงได้ นี่ครับ ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ที่รีวิวออกจากบ้านลาดใต้ไปบ้านกุดชุมแสงก็รีวิวไปรอบนึงแล้วนะครับ จะผมไปเส้นนี้แหละพี่น้องเส้นบ้านลาดวังม่วงนี่แหละครับ ไปสอดบ้านกุดชุมแสงเนาะ อันนี้ก็ท้ายจนฮอดท้ายบ้านเพื่อนเดี๋ยวผมจะท้ายจากวัดเขตมาหาวัดลาดม่วงอีกเทียนึงเนาะครับ ขากลับพร้อม อันนี้คือขาไปเนาะ นี่คือบ้านลาดวังม่วงนะครับ บรรยากาศก็สิประมาณนี้นะครับยามมื้อเช้าบ้านเพิ่นนี่ครับ อันนี้ผมออกจากวัดเขตนะครับ วัดเขตมากะสีมาซอยนี่นะครับ นี่คือบ้านลาดวังม่วงนะครับ นี่ครับบ้านซองเมืองก็สิประมาณนี้นะครับสำหรับ เอฟ ซี บ้านลาดวังม่วงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่เด้อครับเนี่ยครับคือบ้านลาดวังม่วงอันมือเพิ่นก็มือที่ผมไปเพิ่นก็เกี่ยวเข่านะครับ แล้วก็ตากเข่าไว้ก็หลายเจ้าอยู่นะครับ หลายเจ้าอยู่ ปีนี้ผู้ใดมาแน่นอเข่าก็ได้ นี่ครับ บรรยากาศบ้านเพิ่นก็สิประมาณนี้นะครับ ถนนหนทางก็จะสะดวกสบายดีครับ เป็นถนนคอนกรีตอย่างดีเลย นี่ครับ ที่ผ่านซอยนี้ที่ผมมาวังใดนี่นะครับ ถ้าขวามือเขาก็ที่ไปพูดละบ้านกุดชุมแสงครับซ้ายมือเขาก็ที่เข้าตัวอำเภอหนองบัวแดงเนาะผมก็เลี้ยวซ้ายออกมาเพื่อจะ อันนี้เป็นขากลับแล้วด้วยครับพี่น้องขากลับแล้ว การแบ่งเขตบ้านนี่ผมว่าน่าจะแบ่งตามซอยนี่แหละครับ ตามซอย ปกติที่มีอีกซอยหนึ่งอยู่พู้นครับทางซ้ายมือเฮาพู้นนะครับอีกซอยหนึ่งเข้าไปในบ้านอีกเนาะแต่ว่าผมจะขี่เส้นนี้พอนะครับเส้นเดียวพอ ให้เบิ่งบรรยากาศซื่อๆเนาะครับ เพราะว่า เอฟ ซี บ้านลาดใต้บ้านลาดวังม่วงบ้านโนนเก่าใหญ่ก็ขอมาหลายท่านเนาะครับก็ ส่วนที่ได้ตัดคลิปลงก็ใช้เวลาแหน่จักหน่อยนะครับเพราะว่าคิวยาวเลยครับแต่ละบ้านที่ผมถ่ายมาก็ ต้องรอคิวอีก เพราะว่าตัดคลิปบ่ทันพี่น้องตัดคลิปบ่ทันอีหลียอมรับเลยว่าคลิปเต็มโทรศัพท์แล้วเนี่ย ขนาดตัดลงมือละสองคลิปก็ยังตัดบ่ทันเลยครับเนี่ย เพราะว่ามันต้องใช้เวลาแหน่จักหน่อยนะครับนี่คือวัด วัดเก่าใหญ่เนาะครับ พอถ้าซ้ายมือนี่ก็ที่เป็นโรงเรียนแล้วเด้อผู้ใดเคยเรียนอยู่นี่เนี่ยก็ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปหน่อยเด้อครับผู้ใดเคยเรียนบ้านลาดใต้เนี่ย นี่คือบ้านลาดใต้นะครับโรงเรียนบ้านลาดใต้ เป็นโรงเรียนใหญ่เนาะครับโรงเรียนประถมที่เป็นโรงเรียนใหญ่อีกโรงเรียนหนึ่ง สำหรับคลิปต่อไปผมจะไปถ่ายบ้านใดก็ฝากกดติดตามในเด้อครับ